เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมา spoil กล่องพรีเมียมหรือว่ากล่องเกลือของเกม pubg mobile ในซีซั่นที่ สิบเจ็ด นะครับ มาดูนะครับว่าในซีซั่นนี้เนี่ยจะมีกล่องเกลืออะไรที่น่าสนใจบ้างนะ เรียกว่าซีซั่นนี้เนี่ยน่าจะเป็นซีซั่นแห่งการเสียเงินก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันมีกล่องพรีเมียมหลุดออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ และแต่ละกล่องเนี่ยมีแต่สกินสวยๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสกินของชุด หรือว่าสกินของปืนแบบอัปเกรดได้นะครับ น่าสนใจมากจริงๆนะ อ่ะซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ เอาไว้ดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าเราแบบถูกใจกล่องไหนจะได้แบบเก็บ ยู ซี เก็บตั๋วเอาไว้ใช้กับกล่องนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเอาไปเสียกับกล่องที่เราไม่ได้อยากได้จริงๆนะ โอเคครับ งั้นเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ากล่องเกลือในเกม pubg mobile season ที่ สิบเจ็ด เนี่ย มันจะมีกล่องอะไรบ้างเนี่ย ไปดูกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งทางร้านมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อย่างเช่นโปรโมชั่น แพ็ครวมมิตร พิชิตใจเธอ และแพ็คโปรโมชั่นปีใหม่ Happy ไอ ดี ละครั้งต่อราคา ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้รับ ยู ซี มาในราคาที่คุ้มมากๆเลยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ของทางร้านได้เลยครับกล่องพรีเมียมกล่องแรกครับ เป็นเซตของนักพยากรณ์ หรือว่านักต้มตุ๋นที่อยู่ภายใต้หน้ากากนะครับ โอ้โห ดูลึกลับมาก นี่ครับ ชุดสวยงามใช้ได้เลยนะครับ เป็นชุดสีแดงตัดกับสีขาวนะ ส่วนมากเซตนี้ก็จะเป็นออกในแนวสีขาวนะครับ อย่างชุดนี้ก็จะเป็นชุดฮู้ดสีขาว เท่มากครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสกินของปืน เอ เค เอ็ม นะครับ โห อย่างสวยเลยฮะชอบมากครับสำหรับสกินของปืน เอ เค เอ็ม กระบอกนี้นะ อันนี้เป็นสกินของกระเป๋านะครับ ที่เขาให้เราทดลองใช้แบบ สาม วันนะครับ ก็จะได้จากกล่องนี้แหละ อ่า แล้วก็เป็นสกินของหมวกสีขาวนะครับ รวมไปถึงสกินของสโนไบท์สีดำอันนี้นะ ปิดท้ายด้วยชุดนี้ครับ ชุดนักรบหน้ากะโหลกนะครับ สีดำชุดนี้เลยนะ อื้อหือ กล่องนี้โคตรอลังการ โอเคครับ โอ้โหย สำหรับกล่องนี้เนี่ยผมจะเรียกว่ากล่องขาวดำนะครับ <laughs> มีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างนะครับ มาดูชุดด้านสว่างกันบ้างนะครับ เป็นชุดสีขาวชุดนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มีท่าทางแบบนั่งเก้าอี้ด้วยนะ มันคล้ายๆกับชุดฟาโรห์เลยนะครับเนี่ย ชุดที่สองนะครับ อันนี้เป็นฝั่งสว่างนะครับ แต่ว่าเป็นชุดสีดำนะ ชุดนี้ก็เท่ใช้ได้ครับ อ่า มีผ้าคลุมที่สามารถแบบสั่นไหว นี่สั่นไหวได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าแต่ละชุดเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงชุดในระดับ Legendary อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดสีดำแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชม สวยงามเช่นกันนะครับ ไอ้กล่องนี้นะครับ มันน่าจะแยกกันนะครับ ระหว่างฝั่งสีดำแล้วก็ฝั่งสีขาวนะครับ อ่า แล้วก็ skin ปืนนะครับ skin ปืนของปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ สวยงามมากครับ ผมก็จะเอาเฉพาะอันที่แบบสำคัญสำคัญนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม ถ้าให้ผมรีวิวทั้งหมดนะครับ มันจะใช้เวลานานมากๆนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็ไปดูคลิปนะครับของคุณ Mad Tamizha ได้นะครับ เขาทำคลิปรีวิวแบบละเอียดไว้เยอะเลยแหละ อันนี้เป็นฝั่งสีดำหรือว่าฝั่งมารกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดของนางมารสุดเซ็กซี่นะครับ สวยงามเช่นกันนะครับ ชุดนี้ ชอบหมวกนะครับ หมวกมันแบบมีแสงด้วย หืม โอเค แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดของมารสีขาวนะครับ คุณผู้ชม ดูไปดูมามันคล้ายๆกับมัมมี่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าหน้ากากของมันนะครับ ดูตรงตา มีสีแดงนะครับ สวยเช่นกันครับ แล้วก็ skin ของกระเป๋านะครับ skin ของกระเป๋าฝั่งมารเนี่ยสวยมากครับ มีตาแดงๆด้วย แล้วก็ skin ของรถนะครับ รถดาเซียสีดำก็สวยเช่นกันนะครับ คุณผู้ชม คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับกล่องพรีเมียมของซีซั่นที่สิบเจ็ดนะครับ คราวนี้เราไปดูกล่องอย่างอื่นกันบ้างครับ คุณผู้ชม สำหรับกล่องนี้ก็จะมาในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับ เป็นชุดเชิดสิงโตนะครับ นี่ มีท่าทางการเชิดสิงโตด้วย ชอบตรงที่ว่ามันมีท่าเชิดสิงโตนี่แหละครับสำหรับชุดนี้ และชุดก็เท่ใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดสีชมพูชุดนี้นะครับ คล้ายๆกับชุดนินจานะ อ่าแล้วก็ skin ของหมวกครับ skin ของหมวกก็สวยใช้ได้นะครับ เป็นลายมังกรสีฟ้านะครับ นี่ครับ แต่ละเลเวลนะ เลเวลหนึ่งเนี่ยคล้ายๆกับปลาทองเลย อ่าแล้วก็ skin ของกระเป๋านะครับ skin ของกระเป๋าก็น่ารักเช่นกันนะครับ รวมไปถึง skin ของรถดาเซีย อันนี้น่าจะเป็นลายมังกรนะ <laughs> ลายมังกรในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ มังกรประเทศจีนมันก็จะประมาณนี้แหละ มันจะมีเกล็ดด้วยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีหนวดมีอะไรพวกนี้ด้วยนะ รวมไปถึงนี่ครับ เป็นชุดในระดับ Legendary นะครับ เป็นชุดของแปะยิ้มในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม <laughs> น่ารักมาก กล่องเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ นี่ครับ เป็นชุดของผู้หญิงสีชมพูชุดนี้นะครับ เป็นนักเต้นนะครับ อ่าและอันนี้ก็จะเป็น skin ของหมวกนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นสีขาวสีชมพูนะครับ น่าจะเหมาะกับอ่าผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงน่าจะชอบนะครับสำหรับกล่องนี้นะ skin ของกระเป๋า skin ของหมวก แม้แต่ skin ของรถมอไซค์ยังหวานแจ๋วอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม สีหวานมาก แล้วก็ skin ของปืนสกา รูปหัวใจนะครับ <laughs> โอ้ย สมกับเป็นกล่องของเทศกาลแห่งความรักจริงๆเลย นี่ครับ โอ้โห skin ของระเบิดควันนะครับคุณผู้ชมสวยมาก น่ารักมากจริง อืมชอบครับชอบ skin ของร่มก็สวยเช่นกันนะครับ เป็นลายการ์ตูนน่ารักมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิกผมนะครับ วิกผมสีทองอันนี้นะครับ โห อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นกล่องของเทศกาลวันวาเลนไทน์อีกกล่องหนึ่งนะครับ เป็นกล่องคู่รักตุ๊กตานะครับ ก็จะมีชุดของตุ๊กตาหมีตัวนี้นะครับ สปุกกี้แบร์ สำหรับใครที่ชอบแบบชุดแบบชุดตุ๊กตาชุดน่ารักน่ารักก็น่าจะชอบกล่องนี้กันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตุ๊กตาที่มีชื่อว่าเอียรีครับ ดูหลอนๆใช้ได้เลยนะเนี่ย น่ากลัวมากครับคุณผู้ชม โอ้ย ตุ๊กตาอะไรวะเนี่ย อย่างหลอนเลย โห สกินของกระเป๋าน่ารักมากครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสกินของเจ้าเพนกวินนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นกล่องอะไรนะ แต่ว่าผมเห็นมันน่ารักดีก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมดูนะครับ เรียกได้ว่าน่ารักมากเลยนะครับ มีสกินของหมวกด้วย รวมไปถึงมีสกินของเรือด้วยนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชุดของชุดปลาทองนะครับ มีชุดปลาทองก็น่ารักเช่นกันนะครับคุณผู้ชม อ่า ก็จะมีเป็นสกินของกระเป๋า สกินของรถ ลายปลาทองอย่างนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบปลาทองก็น่าจะชอบกล่องนี้กันนะ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูกล่องสกินของปืนกันบ้างครับคุณผู้ชม สกินแรกนะครับ ก็จะเป็นสกินของปืน คิว บี แซด นะครับ อันนี้เป็นสกินแบบอัปเกรดได้อันแรกของปืน คิว บี แซด เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบใช้ปืน คิว บี แซด ห้ามพลาดเลย ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็คงผ่านไปนะครับสำหรับสกินปืนนี้ นี่ครับ ก็แต่ละเลเวลนะครับ มันก็จะมีความสวยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับสกินของปืน คิว บี แซด แบบอัปเกรดได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องของสกินปืนคาเก้าแปดแบบอัปเกรดได้นะครับ นี่นี่เรื่องที่สองนะครับ เป็นเอฟเฟกต์เวลาคิวได้นะครับ ก็จะเป็นแสงสีม่วงๆอย่างนี้ อันนี้ความสวยเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ อันนี้ kill message ครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบสุดท้ายนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโคตรเท่คุณผู้ชม ถ้าอัพเต็มนี่บอกได้เลยว่าอย่างเท่นะครับ เพราะว่ามันมีแสงสีม่วงเนี่ย แสง อาร์ จี บี สีม่วงสวยงามมากครับสำหรับปืนคาเก้าแปดกระบอกนี้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกล่อง loot box นะครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายครับเป็นสกินของปืน เอ เค เอ็ม ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ เป็นลายมังกรนะครับเนี่ย มังกรช่วงเทศกาลตรุษจีน คิวได้ก็ต้องมีประทัดนะครับ ป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอย่างนี้แหละ รูปแบบที่สองนะครับ ก็จะสวยงามขึ้นมาอีก เมสเสจเวลาคิวได้ครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวงกุญแจห้อยปืนนะครับ อ่า รูปแบบสุดท้ายครับ โอ้โห มังกรอย่างเท่เลยครับ ใครที่ชอบใช้ปืน เอ เค เอ็ม นะครับ ห้ามพลาดเลยครับสำหรับสกินปืนนี้ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยว loot box อย่างเท่ เป็นหัวมังกรเนี่ย แล้วมีแบบขยับตาได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ เห็นมันลืมตาขยับตาได้อะนี่ไง โอ้โห และนอกจากนั้นก็จะเป็นสกินของของแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลอกปืน scope หรือว่า magazine อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม มีกล่องไหนที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายจ้า ขอให้คุณผู้ชมโชคดี ไม่เกลือในซีซั่นที่สิบเจ็ดนี้นะครับ